สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Mewmew วันนี้จะมาดูดวงโดยรวมของชาวลัคนาราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะชาวราศีกันย์สบายดีไหมเอ่ย นี่ก็เป็นเดือนที่สามแล้วเนาะสำหรับปี หกหก ทุกอย่างน่าจะเริ่มลงตัวลงล็อกกันแล้ว เศรษฐกิจเริ่มฟื้นละ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าชาวราศีกันย์เป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวราศีกันย์ด้วยค่ะ อ่า ชาวราศีกันย์เหมือนช่วงนี้ การงานการเงินทุกอย่างกำลังรุ่งเนาะ เป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็ประสบความสำเร็จ ในทุกๆด้านเลย อ่า และทีนี้เหมือนแบบ เหมือนคุณรู้สึกว่าเออทุกอย่างอ่ะมันแบบ เป็นไปในตามทางของมันนะเนาะ แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าเออโอเค คือทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้วอะในความคิดของคุณอะนะคุณก็เลยแบบรู้สึกอยากจะปลีกวิเวก อ่า อยากจะปลีกวิเวกออกไปแบบ ไปบวชหรือไปอะไรสักอย่างแบบ คือทุกคนมารุมล้อมคุณแสดงความยินดีกับคุณไง อ่า คุณก็ ถามว่าคุณก็โอเคไหม คือคุณก็ดีดีใจแหละ แต่คือคุณก็คิดแล้วว่าคนพวกเนี้ยคือ เขาไม่อยู่ตอนที่คุณสำเร็จอะ แต่ในขณะที่คุณกำลังล้มอะ เขาไม่เคยมีใคร เข้ามาแบบ ยื่นมือเข้ามาช่วยคุณหรือให้กำลังใจคุณเลย เขาเข้ามาในวันที่คุณสำเร็จ คุณก็เลยมีความคิดที่ว่า เออ มัน มันคือสิ่งที่แบบจอมปลอมอะ แน่นอนว่าความสำเร็จมันคือของจริง มันคือสิ่งที่คุณพยายามมาด้วยความยากลำบากอะเนาะ เออ แต่ว่า คนที่อยู่รอบๆอะ ในการแสดงความยินดีกับคุณอะ คุณรู้สึกว่ามันปลอม อืม คุณรู้มีความรู้สึกว่า เออ มันไม่ได้มีใครจริงใจอะไรกับคุณเลยไง คุณก็เลยมีความคิดว่า เออ ไอ้สิ่งพวกเนี้ยมันไม่จีรัง คุณอยากจะแบบ พอสำเร็จแล้วเหมือนคุณอยากจะเก็บเงินระดับหนึ่งอะ แล้วคุณก็จะแบบ หันหน้าหาความสงบไปตลอดชีวิตอะ อารมณ์แบบบวชอะไรเงี้ย เพราะเหมือนคุณก็ปลง คุณก็อะไรแล้วอะ เออ เดี๋ยวสักพักไปจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบจากตัวคุณเองอะ เออ เหมือนคุณแบบ คุณรู้สึกว่า เออ พอเหมือนทำงานแล้วมีเงินเก็บเงินไปได้ระดับหนึ่งแล้วใช่ปะ เหมือนคุณก็จะรู้สึกว่าคุณพออะ อืม คุณพอแล้วอะ คุณก็จะแบบหันหน้าเข้าหา ธรรมะ เออ คือคุณแบบอยากจะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็หันหน้าแบบ หาความสงบ อืม ณ ขณะนี้คือเหมือนคุณกำลังเบื่อ เบื่อที่แบบ อืม ทำไมทุกอย่างมันแบบ มันดูปลอม ไปหมดเลย เออ คุณก็เลยแบบ ตัดสินใจ หันหลังทิ้งทุกอย่าง แล้วก็แบบ เข้าหา ร่มกาสาวพักตร์ อารมณ์แบบนั้น เออ แต่จริงๆ คุณก็คิดดีอยู่นะ ก็คิดถูกอยู่ เออ แล้วคือพอคุณแบบ พอคุณหันหลังอะ ที่จะไปบวชไปอะไรอย่างเงี้ย ไปหาความสงบอะ คุณเชื่อไหม มันเป็นอย่างที่คุณคิดอะ ทุกคนจะหันหลังให้คุณหมดเลย เพราะดูเหมือนว่าคุณอะไม่มีประโยชน์กับเขาแล้ว แล้วมันก็เป็นอย่างที่คุณคิดอะว่าเออ <laughs> มันก็ปลอมจริงๆอะเออ สิ่งที่คุณมีอยู่ณขณะเนี้ยรายล้อมคุณณขณะเนี้ยมันปลอมจริงๆ คุณก็เลยเออปลง แล้วก็แบบอารมณ์แบบออกบวชไปเลยอะหรือไม่ก็แบบ ไม่ได้สนใจอะไรอีก คุณก็ทำหน้าที่ของคุณไป แต่คุณก็ไม่ได้แบบยินดียินร้ายกับความสำเร็จหรือคนที่เข้ามาชื่นชมคุณอีกต่อไป เออ คือเข้าใจเลยอะ <laughs> เออ วันที่เราล้มเนาะคนก็เหยียบเนาะ วันที่เราสำเร็จอะ คนก็มาแบบแหมแสดงความยินดีบางคนก็อิจฉา อืม อิจฉา แล้วรอวันคุณล้มแล้วก็เหยียบคุณอีกครั้ง อารมณ์แบบนั้น <laughs> เออ สังคมมันก็อย่างเงี้ยแหละ <laughs> อืม แต่คุณคิดถูกแล้วนะที่คุณแบบ อยากจะปลีกวิเวกออกมา อืม เห็นด้วย เพราะเราเองก็เป็น แบบเจอ นู่นเจอนี่มาเนาะ ก็ อืม ปลงอะ อารมณ์แบบนั้น ส่วนใหญ่คนจะเข้าหาเพราะผลประโยชน์ถูกไหม เออ เนี่ย ก็มันมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของโลกอะเนาะ เราเองก็ เออ ก็เจอแบบนี้มาเหมือนกัน อืม เอาล่ะ เดี๋ยวดูรายหัวข้อเนาะ เดี๋ยวขอไพ่ห้าใบให้กับสุขภาพชาวราศีกันย์ด้วยค่ะ สุขภาพเหมือนไพ่บอกว่าเหมือนคุณน่ะ ช่วงนี้คุณก็ทำงานเพื่อเก็บเงิน เก็บทองเนาะทำงานหลายๆอย่างอะเพื่อเก็บเงินเก็บทองจนลืมดูแลสุขภาพเกินไปหรือเปล่า แต่ว่าถ้าถามว่าสุขภาพคุณโอเคไหมก็คือโอเคนะ ก็คือแบบสุขภาพไม่ได้แย่เหมือนคุณก็แบบเหมือนช่วงนี้คุณเพิ่งสำเร็จอะไรมาเนาะสุขภาพจิตคุณก็ดีไงอ่าแต่สุขภาพกายคือคุณก็มีแบ่งเวลาไปออกกำลังกายบ้างแหละ ไปเข้าเน็ตเข้าแอร์ เข้าอะไรนะเข้ายิมใช่ปะเข้ายิมเข้าฟิตเนสอ่า ก็โอเคคือสุขภาพคุณก็โอเคระดับหนึ่งแต่คุณก็โหมงานหนักเพื่อเก็บเงินอะเหมือนคุณมีแผนที่จะแบบ เก็บเงินให้ได้เยอะๆอะแล้วก็แบบอยากจะเกษียณตัวเองออกมาอารมณ์แบบนั้นอะ อืมหรืออาจจะแบบอยากทำธุรกิจอะไรสักอย่างที่แบบ อืมเหมือนอารมณ์แบบเงินต่อเงินอะแต่เงินต่อเงินของจริงนะไม่ใช่แบบบ้านออมเงินอะไรพวกนี้นะ <laughs> เออก็เหมือนคุณแบบอยากจะเก็บเงินอยากจะแบบลงธุรกิจอะไรสักอย่างที่มันทำเงินให้กับคุณ แล้วคุณสามารถเกษียณตัวเองออกจากงานประจำได้คุณคิดแบบเนี้ยอืมคุณก็เลยหาช่องทางนู่นนี่นั่นหาเงินอะ เออเพื่อแบบ ให้คุณสามารถไปพักผ่อนปลีกวิเวกอะไรของคุณได้ เออ ซึ่งสุขภาพโดยรวมคุณก็โอเคเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ อืม เอ่อเดี๋ยวดูการเงินเนาะขอไพ่ห้าใบให้กับการเงินชาวราศีกันด้วยค่ะ อุ้ย การเงินดูเหมือนว่า เหมือนช่วงนี้คุณหมกมุ่นไปกับการหาเงิน เนาะ จนไม่สนใจอะไรเท่าไหร่ คือคุณมีความสุขที่แบบ เลขตัวเลขในบัญชีมันเพิ่มขึ้นอะ <laughs> อารมณ์แบบนั้นอะอืม คุณมีความสุขไปกับการหาเงินเนาะ แล้วคือด้วยความที่แบบอืม คุณก็โสดอะเนาะ เออ ในกรณีคนโสดนะ ในใจลึกๆคุณก็อยากแบบอืมหาใครสักคนเนาะ มาแบบ มาแชร์ความรู้สึก แต่ว่าณตอนนี้คือคุณอยาก คือการงานการไอ้การเงินกำลังรุ่งไง คุณก็เลยแบบอืม แฮปปี้กับการเก็บเงินไปก่อนอารมณ์แบบนั้น แต่ลึกๆแล้วดูเหมือนคุณจะเหงานะ เพราะเหมือนคุณแบบ อาจจะแบบมีคู่แต่อยู่ไกลหรือว่า มัวแต่ทำงานหาเงินเลยห่างเหินคู่ จนทำให้เอ่อนึกถึงคู่ของคุณ หรืออาจจะแบบคนโสดก็ทำมัวแต่ทำงานหาเงินไง เออ ก็เลยแบบมันก็อาจจะเลยช่วงเวลาที่แบบจะหาคู่ได้อะไรเงี้ย ลึกๆเขาก็เลยทำให้คุณเหงาแล้วก็อยากมีคู่ อารมณ์แบบนั้นอะอืม แต่คุณก็แฮปปี้ดีนะ คือถึงจะโสดถึงจะอะไรเงี้ย ถึงจะหมกมุ่นกับการหาเงิน แต่ก็อารมณ์แบบเออ ก็มีความสุขกับ ตัวเลขในบัญชีอะ คือ อืม เพราะเหมือนมีความคิดของคุณเนาะประมาณว่าแบบถึงลึกๆคุณจะอยากมีคืออยากอยากมีคู่เหงา แต่ว่า ชีวิตนี้อยู่ได้ ต้องมีเงิน ไม่มีความรักมันไม่ตายไง แต่ไม่มีเงินมันตายแน่นอน อืม อารมณ์แบบนั้น การเงินโอเคนะ พูดถึงว่าเพราะคุณก็แบบ เออ หาเงินได้หลายๆทางอะ อืม เอ่อ ขอใบไพ่ห้าใบให้กับการงานด้วยค่ะ การงานชาวราศีกันย์เป็นอย่างไรบ้าง ตัวนี้อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่ได้แบบดูดวงดาวเนาะ บางท่านจะดูดวงดาวด้วย อ่านไพ่ด้วย แต่นี่คือแบบอ่านหน้าไพ่อย่างเดียว ไพ่บอกว่าการงาน โอ้สุดยอด เหมือนคุณกำลังแบบกำลังโชติช่วงชัชวาลเลยอะช่วงเนี้ยการงานใช่ปะมันเหมือนไพ่มันจับมาเกี่ยวข้องกับแบบ ภาพรวมเมื่อกี้ มีเกณฑ์ได้ อ่าไปทำงานกับชาวต่างประเทศด้วย หรืออาจจะแบบไปดีลกับลูกค้าต่างชาติต่างอะไรเงี้ย อาจจะได้ไปต่างประเทศไปดูงานต่างประเทศนู่นนี่นั่นเนาะ อืม แล้วก็ อืม มีเกณฑ์ได้ อ่า มีเกณฑ์แบบที่คุณน่ะ จะ ลงทุนทำธุรกิจอะไรบางอย่างหรือเปล่า กับเงินเก็บของคุณน่ะ เหมือนคุณอยากจะแบ่ง ไปแบบทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เออ เพื่อ หารายได้หลายๆทางอะไรอย่างเงี้ย ควบคู่กับงานประจำ เออ เหมือนคุณยังไม่พอใจตัวเลขในบัญชีในตอนนี้ ที่เข้ามาทุกเดือนทุกเดือนมากนะ คุณอยากจะลงทุนอย่างอื่นด้วยให้ได้รับผลตอบแทน อะไรอย่างงี้ก็คือเหมือนทำงานอีกอย่างหนึ่งควบเป็นธุรกิจเล็กๆของคุณเอง ในตอนแรกคุณคิดว่ามีความคิดว่าเอออยากจะหาคนร่วมทุนร่วมลงทุนเนาะ แต่ไปไปมาๆคุณก็คิดว่าคือกลัวคุณกลัวโดน ทรยศหักหลังอะ เออ อารมณ์แบบนั้นนะคุณก็เลยแบบเออทำคนเดียวดีกว่า ซึ่งรุ่งด้วยนะทำคนเดียวอะอืม แล้วการงานคือจะเป็นไปได้ด้วยดีอะแล้วก็คือจะมีเงินเก็บได้ได้เงินก้อนได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าลงทุนเกี่ยวกับต่างประเทศจะไปได้ดีมากนะ อันนี้คือ ไพ่ขึ้นมาว่าเออถ้าไปลงทุนแบบด้านต่างประเทศอะไรเงี้ย เออ จะดี เพราะเหมือนดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณอะ เขา เน้นไปในทางเนี้ย คือไปในทางแบบเออต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย อืม จะ work กว่า อันนี้ก็แนะๆเนาะแล้วแต่ธุรกิจอะไรอันนี้สุดแท้แล้วแต่คุณเลย จริงๆ ขายของลง eBay ก็ดีนะ อันนี้แอบแนะ มีเกณฑ์ไปได้ดี ถ้าใครทำเป็นนะนะ อืม แล้วก็ต่อไปก็เป็นความรักเนาะ โอเค ขอไพ่ห้าใบให้กับความรักชาวราศีกันย์ด้วยค่ะ เอ่อ เอาคนโสดก่อนเนาะ เหมือนคนโสดอะ คือแบบ ช่วงนี้เหมือนกำลังทุ่มเทให้กับการทำงานและเงินอยู่ เอ่อ แม้ลึกๆคนจะเหงานะ แต่คุณก็แบบ เหมือนคุณยังไม่พร้อมที่จะมีใครอะ เรื่องของเรื่อง อืม เหมือนคุณยังไม่พร้อมที่จะแบบเปิดใจให้ใคร เหมือนคุณอยากจะใช้ชีวิตของคุณไปในขณะนี้ก่อน ทำงานเก็บเงิน ทำธุรกิจ ลงทุน อะไรหลายๆอย่างอะ คือคุณอยากจะเป็นโสด แล้วก็แบบใช้ชีวิตโสดไปก่อน ยังไม่อยากมีใคร มีคนเข้ามานะ แต่ เออ คุณก็ยังไม่ได้สนใจอะ คุณอาจจะไปแบบเรียนต่อ ยุ่งกับการเรียนต่อ เอ่อ ทำธุรกิจ ทำงาน ทำเงิน อะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะแบบบางคนอาจจะไปเที่ยวท่องโลกกว้าง อืม ประมาณนั้นน่ะ ก็ท่องโลกกว้างอะไรอย่างเงี้ย อืม คุณก็ดูมีความสุขกับชีวิตโสดดี อ่า ในกรณีคนโสดนะ แต่ในกรณีคนมีคู่เหมือนมีเกณฑ์แบบห่างๆกันหรือเปล่า ด้วยหน้าที่การงาน แล้วคือต้องไปทำงานทำเงินอะไรอย่างเงี้ย เลยทำให้ห่างกันน่ะ อืม แต่ว่าก็ต่างคนต่างทำงานเนาะ คือก็ไม่ได้มีใครนอกใจอะไรกันน่ะ ถึงแม้จะมีอุปสรรคขวากหนามอะไร คือคุณก็ยังแบบ เออ กลับบ้านมาเจอกันอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ย เหมือนทำงานกันคนละที่อ่ะ เออ กับคู่ของคุณอ่ะ แล้วก็แบบกลับบ้านมา พอทำงานเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ย แล้วกลับบ้านเสาร์อาทิตย์ก็มาเจอกัน อารมณ์แบบนั้นอ่ะ อืม ถึงแม้ตัวจะห่างไกลแต่ใจก็ยังคิดถึงกันตลอด อารมณ์แบบนั้น เออ ไม่มีเกณฑ์นอกใจนะ อืม ไม่มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งนอกใจอาจจะแบบงานยุ่งอ่ะ อาจจะทำให้ไม่ค่อยได้ติดต่อกันเพราะมัวแต่ทำงานเก็บเงินเนาะ แบบสร้างครอบครัวไง อืม แต่แบบด้วยความที่ทำงานกันคนละที่อะไรเงี้ย เลยทำให้ดูห่างๆ แต่จริงๆคือไม่มี ไม่มีอะไร แล้วเหมือนพวกคุณก็เชื่อใจกันด้วยอะว่าแบบเออ จะไม่มีการนอกใจกัน อารมณ์แบบนั้น อืม เอาล่ะ จบลงไปแล้วเนาะสำหรับคำทำนาย ของชาวราศีกันย์ประจำเดือนมีนาคมเนาะ อ่า ก็ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe ไลค์ คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ และถ้าคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็กดกระดิ่งเนาะ เวลาลงคลิปจะได้ติดตามก่อนใครเนาะ แล้วก็จะได้ชมก่อนใครเลย อ่ะ แล้วก็ถ้าอยากจะพูดคุยติชมอะไรพูดคุยติชมกันได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะ อ่า คอมเมนต์ได้คุยได้ ถ้าแอดเห็นเนี่ยแอดตอบนะคะ อ่า ขอบคุณมากที่อุตส่าห์ติดตามกันเนาะ สวัสดีค่ะ